สีดำ หมายเลขทะเบียนผอพึ่งคอควาย 9356 สงขลาสยอน
ต่อไปเลย จุดนี้เมือง20
ไปวิ่งให้
จะเป็นหน้าค่ายเขต
ดัก
28 28ขึ้นหนาวไปท้อง
ไปถึงหน้าค่ายเขตเลยหรือไม่
ใกล้แล้ว23ใกล้23สะพานนาเนียแล้ว
เราวิ่ง
168 รถคันดังกล่าวใช้ความเร็วอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
60แค่ที่หมายด้วยไม่หยุดนะ
ไม่หยุดอ๋อไม่หยุด ไม่หยุดเว้ยโอ้ตาย ไม่หยุด อ๋อไม่หยุดอะไรอ่ะ
ไม่หยุดหรอ
110 พ3วงเวียนทางตัน
ขณะนี้ ได้ทำการหยุดไว้แล้วนะครับ เบื้องต้นเต่าเรือได้ทำการหยุดไว้แล้ว เบื้องต้นน่าจะเป็นเหตุว40นะครับเบื้องต้นด้านหน้าได้รับแรงกระแทก เบื้องต้น24นี้ทางเต่าเรือได้ทำการว4เป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ว่ายังว20คนขับไม่ได้นะครับเนื่องจากเขาไม่เปิดประตูนะครับ เบื้องต้นขณะนี้ผู้ชาย ตั้งแต่นู้นหวังไม่นู่น ฮะ
ผัวเมีย ผัวเมียชนมาตั้งแต่จ
นี่มันชนเนี่ย
คุยกันดี
ไม่ตอนนี้บอกว่าจอกแตงนะ
อย่าทำอะไรที่ว่ามันเหนือ คุยกันดีกว่า
มายังวันนี้ออกไปยัง
นะ คุยเดี๋ยวตำรวจแก้ปัญหาได้ ลูกเปิดคนไทย
ร้อนนะ
ตำรวจนะ
อีลูยิงอยู่ให้ไปไหนอีลูนึงเลย ที่วัดยิง ตรงนี้เดี๋ยวแกลงเรื่องจะชนแกยิง แกยืนดัก
มา